ครับผมร้านลูกโดดซาวด์นะครับ อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับ วันนี้มีเสียงกลางครับมานำเสนอครับ เป็นตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว หนึ่งคูณหนึ่งครับ ราคาอยู่ที่ใบละ สองพันเก้าร้อย บาท เป็นไม้อัดแท้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไม้อัดแท้นะครับ ขนาดไม้อัดแท้ สิบห้า มิล ประกบ สิบ มิลนะครับ ใช้ตัดไม้ผ่านเครื่อง ซี เอ็น ซี ทั้งหมดเลยนะครับ อ่าตัวนี้ก็ ตัวนี้ก็กำลัง โปะสีเก็บสีรายละเอียดนะครับ โปะอุดรูน็อตรูต่อไม้ทุกจุดนะครับ อ่าก็จะขัด ทำสีพรุ่งนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ใบละ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นงานตู้ ตะแกรงปั๊มนะครับ ตัวนี้ครับ ตะแกรงปั๊ม ชุดแขวนโรงงานนะครับ ชุดแขวน สาม จุด แต่ราคา สองพันเก้าร้อย นี้เรายังไม่ได้แถม สลักลูกปืนนะครับ สลักลูกปืนต้องซื้อแยกนะครับ แต่จะแถมเป็นบาร์แขวนให้นะครับ สั่งสี่ใบนะครับ แถมเป็นบาร์แขวนเหล็กให้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะครับ ร้านอยู่ที่ อำเภอซับใหญ่จังหวัดชัยภูมินะครับ ร้านลูกโดดซาวด์นะครับ ฝากด้วยนะครับ ทุกท่านครับ ทุกท่านทุกคนนะครับ โอ้ ลาวเนี่ยไทยเนี่ยครับ เว้า ลาวไปมันตกไทยไหม มันคุ้นชินกับเว้าไทยจังไดบุ อยู่จังหวัดชัยภูมินะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ก็รับผลิตตู้ทุกแบรนด์นะครับ ผลิตเป็น ส่งร้านได้นะครับ ลูกค้าอยากได้เป็นชื่อแบรนด์ตัวเองก็ได้นะครับ รับผลิตประกอบให้ได้นะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ติดต่อก็ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง เก้า ห้า สาม แปด สาม นะครับ ร้านลูกโดดซาวด์นะครับ ตู้ลำโพงมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ